คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปชมบ้านกันแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมาให้ข้อมูลคุณผู้ชมกันอีกหน่อยนึงดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าสำหรับโครงการวันนี้นะคะ เบล็สทาวน์ กรุงเทพปทุมธานีเนี่ยทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยคือเป็นทาวน์โฮมสามชั้น
อือฮึ ต้อง
ส่วนของทาวน์โฮมทุกยูนิตเนี่ยนะคะจะมีหน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะก็เลยทำให้สามารถจอดรถได้
ห้าเมตรค่ะ สองคัน
สองคัน แล้วก็ฟังก์ชันข้างในนะคะก็จะเป็นฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดค่ะอยู่ที่
ห้องน้ำ
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ลงบนที่ดินเนี่ยเริ่มต้นนะคะที่ ยี่สิบถึงสามสิบสอง ตารางวาค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของตัวอาคารนะคะ
อืม
ก็คือเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ
ค่ะ
คือเน้นการใช้สอยได้จริงเป็นหลัก โดยจะเห็นนะคะว่าช่องเปิดในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีแบบขนาดใหญ่มาก ตรงนี้เนี่ยเขาดึงแสงธรรมชาติเข้าไปสู่ภายในพื้นที่ข้างในค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นการลดใช้ไฟระหว่างวันด้วย
ค่ะ
เป็นบ้านรุ่นใหม่ โทนสีที่ใช้เนี่ยจะเป็นขาวแล้วก็แบบเขียวเหลือบ olive นิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสีคลาสสิกที่แบบอยู่ได้นานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
คือแบบว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงงานออกแบบปัจจุบันนี้โทนสีที่ว่านี่กำลังนิยมเลย
จะเป็นสีโทนแบบว่ามนมนประมาณนี้ เพราะมันอยู่ได้นานจริงๆ
อืม แล้วก็แบบเวลาดูเนี่ยดูจากภายนอกก็ดูสวยงามโมเดิร์น่
ถูกต้อง ใช
มากๆ แต่ว่าภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน
เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
มาค่ะ
ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้คือเป็นส่วนที่แบบว่า
ค่ะ
ติดมากับตัวเอ่อที่จอดรถนะคะตรงนี้จะเป็น
ค่ะซึ่งอันนี้คือโครงการดีไซน์ไว้แบบนี้เลย
ใช่ มันจะเป็นคล้ายๆระเบียงเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยมันมันถือเป็น
ค่ะ
transition space ค่ะพี่แนน
คืออะไรคะ transition space
คือมันเหมือนเป็นแบบพื้นที่เชื่อมระหว่างภายนอกกับภายใน
อื
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าคุณคุณลูกค้าเนี่ยสามารถบิวเป็นตู้สูงได้เลยแล้วก็เก็บรองเท้าได้
ม อ๋อ
อุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์ทำสวน จะได้แบบว่าไม่รกเกะกะตาใช่
ค่ะ ใช่ ดูมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น แล้วก็ดูจากภายนอกก็สบายตาด้วย
ถูกต้อง ใช่หรือว่าจะพาวางแบบว่าเป็นเบนช์ยาวคู่กับกระถางต้นไม้ทรงสูง
อ๋อ ใช่ใช่
ไว้เป็นแบบมุมใส่รองเท้าถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านก็เก
ใช่เก๋กูด
๋ ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้ามาแล้วโอ้โหนี่
โอเคค่ะนี่ภายในเลย
หรูหรากว้างขวางเหลือเกิน
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาเน้นความโล่งโปร่งสบายค่ะเพราะหน้ากว้างอย่างที่บอกไปว่ากว้างตั้งห้าเมตรเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลึกตั้ง
อืม
เจ็ดจุดแปด เมตรค่ะ
โอ
โดยที่สังเกตว่าเนี่ยทางท่านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยช่องเปิดใหญ่มาก
้ ค่ะ
ทำให้ตรงเนี้ยสว่างตลอดเวลาค่ะ
ใช่ คือด้วยไซส์ก็ใหญ่
ถูกต้อง ใช
จริงอยู่แล้วแล้วยิ่งพอมีช่องแสงใหญ่เข้าไปอีก
่ ใช่ มันทำให้ห้องมันขยายกว้างขึ้นออกไปอีก
ก็ยิ่งแบบขับทุกอย่าง และอีกอย่างหนึ่งก็นี่เลย ความสูงอันนี้จากพื้นจดฝ้านี่เท่าไหร่นะคะ
ถูกต้อง สองจุดแปด เมตรค่ะ
สองจุดแปดเมตร
เรียกได้ว่าสูงมาก
ใช่วิธีการ test คุณผู้ชมต่อไปนี้เราจะสามารถ
ถูกต้อง
test ได้ว่าหลังไหนเนี่ยสูง คือจะให้น้องพริมเนี่ยกระโดด
กระโดดถึง
ดแต่ถ้าโดดไม่ถึงนี่แสดงว่าสูงมาก
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าที่นี่เขา สองจุดแปด เมตรของทุกชั้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ชั้นล่างชั้นเดียว
อืม
แล้วก็การจัด
ค่ะ
layout เขาก็เป็นแบบว่า free plan นะคะ คือลูกค้าเนี่ยสามารถจัดได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลย
อืม ใช
อย่างเนี้ย่ ห้องตัวอย่างเนี่ยค่ะเขาก็จัดเป็นตรงนี้เป็นส่วน living นะคะ
อืม
ถัดมาตรงนี้ก็เป็นส่วนทานอาหาร
ใช
ถูกต้อ่งค่ะ แล้วก็ดูมุมตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เขามีการเจาะเป็นซ็อกเก็ตเข้าไปค่ะ
อืม โอ้ซ็อกเก็ตคืออะไรคะ
ซ็อกเก็ตมันคือเหมือนเป็นช่องที่แบบว่าขุดเข้าไป เพื่อที่ว่ามันจะได้หลบแบบว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น
อ๋อเหรออันนี้ก็เป็นแบบ
อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเขาซ่อนห้องน้ำกับห้องเก็บของค่ะ
อ๋อ คือแบบบางคนนะถ้ามองผ่านๆอาจจะแค่คิดว่า เอ้ย เป็นร่องธรรมดาเฉยๆ อย่างนี้
ใช่
ไม่ใช่ เขามีการซ่อนห้องปริศนาไว้สองห้อง
มันมีฟังก์ชัน ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูห้องน้ำกับห้องเก็บของมันจะไม่ face เข้าทางส่วน living กับ dining area ตรงนี้
อ๋อ
เวลาแขกเหรื่อมาก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าอับอายไงคะ
อ๋อ คือเหมือนแบบว่าอ้าสมมติกำลังนั่งแบบปาร์ตี้กันอยู่อย่างนี้
ขอตัวมาตรงนี้นิดนึง
ขอตัวปล่อยของก่อนค่ะอย่างนี้
ใช
ก็จะไม่ต้องแบบเปิดประตูมา
่
<laughs> อะไรอย่างนี้อาหลังชางกลิ่นเกลิ่นก็จะแบบอ้า
อาหลังช่างไม่ไม่ต้อง ใช่แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
นี่แล้วก็หลบมุม
ห้องเก็บของข้างในก็กว้างขวางนะคะพี่แนน
อ๋อ ว้าวอ๋อคือเขาซ่อนอยู่ใต้บันได
ใช่ไม่ต้องก้มๆเงยๆ อุ้ย
นี่คือส่วนใต้บันได
ใช่ ตรงนี้กว้างมาก
ซึ่งผู้หญิงตัวเล็กสูง ร้อยแปดสิบ อย่างน้องพรีมก็สามารถเข้ามาได้อะ
เข้ามาได้นะคะ มาดูส่วนอื่นกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ นี่เลยอย่างที่น้องพรีมบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เปิดโล่งเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะดีไซน์อะไรเนี่ยก็มันทำง่ายเนี่ย
มันทำได้หมด จริงตรงนี้เลย
เนี่ยแล้วก็ด้วยความที่แบบ space ใหญ่มากคือตรงเนี้ยสามารถวางโต๊ะกินข้าวแบบไซส์อิ่มๆได้เลย
ใช่ สี่คนได้เลย
แล้วยังไม่พอถัดจากโต๊ะกินข้าวไปยังมีห้องส่วนนี้เป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์คือ
ถูกต้อง
space ตรงนี้จะเปิดโล่งซึ่งโครงการเขาก็เลยดีไซน์ให้ดูเป็นตัวอย่างว่านี่ไงทำทำกระจกกั้นมาใช่เป็น pantry ได
อือฮึ ตรงเนี้ยเป็น pantry ใช่ค่ะ ตรง้นี้ก็แบบเป็นกระจกกั้นมาปิดกลิ่นเกินเสียงเสริงอะไรตรงนี้ได้หมด
อืม ใช่หรือว่ามองอีกแง่หนึ่งคือถ้าสมมุติอย่างอ่ะแบบสามชั้นเดี๋ยวนี้อาจจะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
ถูกต้อง
ก็ดีไซน์ให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้เหมือนกันเนาะ
ห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยใช่ก็กั้นตรงนี้ปิดไปเลย แล้วก็ครัวก็อาจจะย้ายไปอยู่ด้านหลังแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าด้านหลังก็มีพื้นที่เปิดโล่งใหญ่เลยนี่
กว้างมาก ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยทางโครงการก็ดีไซน์ให้ดูเป็นตัวอย่างเหมือนกันคุณผู้ชมว่า
ถูกต้อง
สามารถต่อเติมส่วนของหลังคาได้
ได้แล้วก็ติดแอร์ก็ได้ด้วย
เนี่ย ใช่
ถูกต้อง
ถ้าติดแอร์ปิดหลังคาปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าได้ space แบบ
กว้าง เพราะว่าตรงเนี้ยเขาให้มา
อีกห้องนึงใหญ่ๆเลยนะ
สอง เมตรเลยนะคะแล้วก็พื้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่
ใช่
ground slab ค่ะ ground slab ยังมันคือเหมือนเป็นพื้นที่เทลงไปบนบนตัวพื้นดินเลย
คืออะไรคะ
ไม่มีโครงสร้างรองรับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าที่เนี่ยเขาผูกเหล็กแบบว่าจิ้มเข้าฝาโครงสร้างกับส่วนตัวบ้านแล้วก็ส่วนรั้วข้างหลังเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทรุดค่ะ
อ่ะฮะ อ๋ออย่างสมมติถ้าเวลาแบบบางคนกังวลเรื่องว่าเวลาจะต่อหลังคาเพิ่มอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ต่อไปปุ๊บสักพักนี่ไปหมด
มันจะเออลงเรื่อยๆ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาฝากโครงสร้างไว้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยรองรับการต่อเติมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เลิศมากเนี่ยชอบที่สุดเลยคือทุกๆโครงการของ
ดีมาก
Blaze เนี่ยเขาจะดีไซน์ตัวหลังคาแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบเหมือน
คล้ายๆสกายไลท์
สามารถใช่หมุนแล้วก็เปิดโล่งได้
แล้วก็แบบหมุนเปิดออกได้
ก็จะเปิดช่อ่งให้แบบ
ใช ให้ลมข้างนอกเข้ามา
ให้ให้ลมอะ flow ได
ถูกต้องค่ะตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยของตัวบ้านค่ะ
้เลิศมาก ใช่ อ่ะอิ่มกันไปแล้วสำหรับชั้นล่างแต่ยังไม่จบค่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อไป
ไปเลยค่ะ
อ้าวก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปถึงชั้นบน
ถูกต้อง
ทุกๆโครงการของ เบล็สทาวน์ นี่
มันเหมือนเป็นลายเซ็นไปแล้วค่ะตรงนี้
ใช่ไหมคะ signature ของเขาที่แบบว่าคือลูกบ้านชอบไง
ใช่ เป็นลิ้นชัก่ดึงออกมาคือแบบใช้ทุกพื้นที่ให้แบบคุ้มค่าไปค่ะขึ้นชั้นสอง
นี ไปค่ะ
โอเค
นี่เราเดินขึ้นมาถึงชั้นสองแต่เรามาเจออีกหนึ่งสิ่งด้านนี้
ชั้นสอง ก่อนเข้าห้องเป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของห้องที่สองเพราะว่าเมื่อกี้ข้างล่างเราเห็นไปแล้วหนึ่งห้อง
อันนั้นใหญ่แล้วนะอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกถูกต้อง
นี่ก็ใหญ่ขึ้นไปอีก สาวนักช็อปช็อปกันให้เต็มที่
เลิศค่ะ เข้ามาสู่ส่วน
ของ
Master Bedroom ค่ะตรงนี้
ว้าวอ๋อ master อยู่ชั้นสองเลย
ใช่ คือตรงนี้เขาดีไซน์เป็นแบบเพนท์เฮาส์เลยค่ะ
อืม ไฮโซ
คือแบบกินพื้นที่ตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปถึงหลังบ้านเลย
ค่ะ ถูกต้องและด้วยความว่าพื้นที่ของบ้านยาวมากอย่างที่น้องพริมบ่อกแต่แรกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากส่วนห้องนอนซึ่งมี
ใช
sofa bed แล้วนะ
ใหญ่มาก
มีเตียงใหญ่แล้วนะมีที่ตรงนี้เล่นๆอีกแล้วนะ
และมี walk-in closet กับห้องน้ำข้างในอีก
walk-in closet ใหญ่แบบอ๋อ
อันนี้คือเลิศมากสวรรค์มากค่ะ
สวรรค์ค่ะสวรรค์ของสาวๆอย่างเราเลย
ตรงเนี้ยกว้างมากเดินหมุนตัวสองคนได้พร้อมกันเล่ย
ใช สามารถรันเวย์แบบสวนได้
ใช่ เพราะว่าตรงเนี้ยข้างหลังเขาแยกแบบสัดส่วนระหว่างชักโครกกับ
จัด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 
shower เลยนะคะ
ดีมากอันนี้ใช่
ใช่แล้วกระจกเนี่ยคือ temper laminate เวลาแตกมันจะไม่ตกลงมา
ให้แบบนี้เลย
คือปลอดภัย
อ๋อนี่คือประโยชน์ของความเป็น temper laminate
ใช่ คือเขาให้มาเลย
อืมดีมาก
และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ
ยังไงคะ
ใช้สองคนพร้อมกันได้ชั่วโมงเร่งด่วน
ดีงามมาก
ตรงนี้คือถือว่าดีมาก
อ่ะแต่ว่ายังไม่พอนะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศในการพูดคุย
ๆ ถูกต้องมาอยู่ข้างนอกได้เลย
มาเป็นด้านหน้าตรงนี้ก็ได้โอ
ตรง้นี้เนี่ยพื้นที่กว้างมาก อย่างที่บอกว่าช่องเปิดเขากว้างและยิ่งเป็นตัว
ค่ะ
L อีกนะคะพี่แนน
ค่ะนี่มุมนี้เลย
ตรงเนี้ยมันทำให้เหมือนแบบว่าแสงมันเข้ามาเยอะขึ้นแล้วทำให้ห้องมั่นดูกว้างขึ้นไปอีก
ไม่มีอะไรปิดเลยอ่ะ ใช ถูกต้องแล้วมุมมองดีด้วยอย่างสมมติอ่ะคุณนั่งชิวๆคุณนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้
ใช่ ตรงนี้ได้เลย
take view มองไปคือเหมือนมันไม่มีอะไรบังสายตาเก๋กูดูม่านแล้วก็ยังไม่พอนะคะคือตรงนี้ว่ากว้างแล้วแต่
นั่งเก๋ๆถูกต้อง ระเบียงค่ะ
มี space เหลือสำหรับทำระเบียงออกข้างนอกค่ะ
อันนี้สุดยอดมาก
ชอบเลิศ
ตรงนี้เป็นแบบระเบียงกว้างใช้งานได้จริงค่ะ
ดีงามมากเพราะว่าคือ space เขาได้
และถ้าใครต้องการพื้นที่เพิ่มนะคะ ตรงเนี้ยกั้นกระจกได้พี่แนน
อ๋อจริงเหรอ
แล้วเราเชื่อม space ตรงนี้กับตัวห้องไปเลย
โอ้ โอ้ก็จะได้ space เยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วแบบ ตั้งเป็นแบบมุมทำงานมุมเล่นโยคะอะไรได้หมด
เออจริง
ใช่หรือว่าถ้าแบบครอบครัวไหนมีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งเป็นเตียงคอกตรงนี้ได้เลยนะแบบว่านอนกับคุณพ่อ่คุณแม่
อืมอ๋อ ใช่ใช่ใช คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบอยู่ในสายตาตลอด่
ใช ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลิศจริงค่ะ
โอ้จริงคือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าพอโครงการให้พื้นที่ใหญ่อะมันจะทำอะไรก็ทำได้หมดเลย
เออ ถูกต้อง
อุ้ยอ้าวคราวนี้อยากรู้แล้วสิว่าแล้วชั้นบนที่เหลือเนี่ยจะเอาไว้ทำอะไรเอออยากรู้อยากรู้
มีอะไรบ้าง ต้องตามไปดูค่ะชั้นสาม
ไปค่ะ
นี่เลยค่ะตัวบันได
ค่ะสวยงาม
ใช่จะสังเกตว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมีช่องแสงแบบขนาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะพี่แนนทำให้เนี่ยเวลากลางวันเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟสว่างแบบเพียงพอมาก
อ๋อ นี่ แต่งงว่า เอ๊ะ จริงๆ มันเป็นทาวน์โฮม คือมันต้องผนังติดกัน ทำไมมันมีช่องแสงจากด้านข้างได้
อันเนี้ยเขาดีไซน์เลยให้เหมือนแบบผนังมันยื่นออกไปเพื่อที่จะให้แสงมันเข้ามาได้
อ๋อ อ๋อเขาเหมือนแบบทำแบบการหลบช่องการเทคนิคต่างๆอ๋อเก๋จริงๆ
ใช่ใช่คือแบบแก้ปัญหาด้วยดีไซน์ค่ะอันนี้
เก๋จริงๆ
ถูกต้อง
นี่แล้วโอ้โห คือที่กว้างมากจริงๆนะ
ใช่นี่ขนาดหน้าห้องนะคะ
ซึ่งปกติทาวน์โฮมเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าสมมติมีห้องนอนสองห้องนอนสามเนี่ย
อือหือ
ทางเดินข้างๆนี่แทบจะแบบ
มันจะแบบ
หมุนตัวแทบไม่ได้
เหมือนมีเพื่อมีเฉยๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบกว้างจริงๆสุดยอด
ใช่นี่ นี่แนนกลาง ยังเหลือเลยอ่ะ
นี่เลยค่ะเข้ามาห้องนอนเล็กห้องนอนแรกนะคะ
ไป
ตรงนี
โอ้ยสว้ย
ถูกต้องหวานแหววมาก
มันคือห้องของฉัน
ของลูกน้อยค่ะ
วันแววแจวจ้าเออจริงๆต้องเป็นของลูกสิ เพราะว่าเราต้องอยู่ชั้นล่าง
ใช่โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูห้องถัดไปด้านหน้าเลยค่ะพี่แนน
ค่ะ ห้องลูกสาวไปแล้ว ต้องไปดูห้อง ห้องลูกชาย
ลูกชายบ้าง
ลูกชายคนโตบ้าง
ถูกต้อง
นี
ตรงนี้เนี่ย่ทางเข้าห้องจะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่แบบห้องที่แล้วแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ตรงเนี้ยเขาเหมือนมีเว้นผนังไว้ช่วงหนึ่ง เพื่อที่จะแบบบิ้วตู้หรือหาตู้ลอยตัวมาวางเพื่อปิดตัวสันตู้เนี่ยค่ะคือเหมือนเขาคิดมาเผื่อไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อ คือจริงๆของจริงมันก็จะเป็นช่องลึกเข้าไปแบบนี้
ใช่
แล้วเราก็คือบิวตู้ปิดตรงนี้ได้เลย
ตรงเนี้ยปิด คือให้ตัวผนังเนี่ยมัน complete form ของมันคือไม่มีซอกไม่มีมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใช่ พอเวลาเดินเข้ามาอย่างตอนแรกเงี้ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นผนังห้องแล้ว
ใช่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นผนังไปเลยแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะด้วยความที่ห้องมันกว้างใช่ไหมคะ
อืม
วางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายเลยค่ะ
ใช่เนี่ยอย่างอันเนี้ยวาง king size ไว้ก็ยังเหลือ space
ถูกต้อง
วางตู้ใหญ่ๆ ตรงนี้ได้หนึ่งจุด
ติดทีวีตรงนี้ก็ได
แล้ว space ข้างๆนี่ใหญ่มาก
้ ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกคือดูโปร่งโล่งมากๆนี่ไง
ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าช่องเปิดเขาให้มาเต็มที่
นี่ โอ้ นี่ก็ยังมีช่องแบบว่าช่อง
ใช่คือแสงธรรมชาติมันเหมือนเข้ามาได้เต็มๆอะค่ะแล้วมันทำให้
มุม วู้
ห้องมันสว่างแล้วก็กว้างขึ้นด้วย
โอ้โห สวยมากๆ สวย เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราได้ชมนะคะ รายละเอียดต่างๆกันไปแบบจัดเต็มแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงตอนนี้นำเสนอราคากันหน่อยดีกว่าค่ะ สำหรับโครงการวันนี้ เบล็สทาวน์ กรุงเทพปทุมธานีนะคะ เห็นกันไป สาม ชั้นอิ่มๆนะคะแต่ว่าราคาเริ่มต้นของเขาคุณผู้ชม
เต็มเต็ม
เพียงแค่ สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาท
โอ้โห
ซึ่งถ้าพูดถึงโซนเนี่ยใช่
อันนี้คือคุ้มมากๆใช
แล้วราคานี้คือขนาดทาวน์โฮมสองชั้นยังหายากแล้วเลย
่ จริงค่ะอันนี้คือให้มาสามชั้นเต็มเต็ม
อืม ใช่
อือหือ
ที่สำคัญเนี่ยเป็นสามชั้นที่แบบว่าทุกอย่างให้แบบ plus แบบบวกด้วย
ให้มาครบเพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่การวางผังการก่อสร้างทุกอย่างเหมือนเขาคิดมาเผื่อไว้ให้แล้ว
แหมเรียกว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
สุดยอดค่ะ
ที่สำคัญค่ะตอนนี้ใครสนใจเนี่ยนะคะ เขาให้จองเนี่ยเพียงแค่ ห้าพันบาทเท่านั้นเอง
โอ้โห
ถือว่าเปิดโอกาสนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของ
อันนี้ฮอตดีลคุ้มค่ามากๆ
ใช
ก็คือ่ใครสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามรายละเอียดที่โครงการก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าจะแวะเข้ามาชมตัวโครงการก็ได้ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ มาชมบ้านตัวอย่างทั้งตัวอย่าง
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านขนาดมาตรฐานไว้ให้ดูด้วยค่ะ
ใช่ แล้วเขาดีไซน์ให้เห็นเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้เห็นตามไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
ใช่ตามไลฟ์สไตล์ต่างๆ ถูกต้อง
ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าอย่างการตกแต่งทุกๆที่ที่เรามาดูเนี่ยคือแต่งตามได้เพราะว่า space เขาอิ่มอยู่แล้วลองมาดูของจริง
ใช่ค่ะ คือเหมือนเอามาเป็นไอเดียได้เลย
ใช่ ลองมาดูของจริงจะได้เห็นว่าที่ว่าเห็นจากในในรายการของเราว่าภาพสวยขนาดไหนแล้ว
ต้อง ที่เนี่ยสวยกว่าอีก
ของจริงสวยยิ่งกว่านะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
และนี่แหละค่ะก็คือโครงการดีๆนะคะ ที่วันนี้ Home Buyers Review นำมาฝากคุณผู้ชมกัน แต่ว่าครั้งหน้าเราสองคนจะพาไปเจาะลึกโครงการที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมรอติดตามกันนะคะทางช่องทางออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็นที่
ต้องติดตาม ใช่ค่ะ อือฮึ
YouTube นะคะที่ Home Buyers ที วี ค่ะ หรือว่าจะเป็นที่ Facebook Fanpage ที่ home dot co dot th ค่ะ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ